ครับเชิญด้านบนเลยครับ เชิญข้างบนเลยครับ
อย่างนี้ฮะพอดีว่าภรรยาของ วินฮะเขาเรียกว่าวินต่างถิ่นก็โดนวินแถวสาทรครับ ซอย 9 แยก 11 มีการทำร้ายร่างกาย หนักเลยฮะ เพราะว่าผมได้สอบถามแล้วเนี่ยน้องเนี่ยเขามาส่งวินห่างจากวิน ของที่ทำร้ายร่างกายประมาณ1 กิโล นะฮะแต่ตอนนี้มีการทำร้ายร่างกายผมได้ปล่อยคลิปไปแล้ว ปรากฏว่าทำอีท่าไหนไม่รู้ฮะ ตีเขาเนี่ยปานตายจำเมียไม่ได้ฮะตอนนี้เนี่ย กรามข้างในหัก3 ซี่ มีใบแพทย์ตามกฎหมายเลยฮะแล้วข้างในในไซนัสเนี่ย หักฮะตอนนี้หายใจไม่ได้เมื่อกี้คุยกับผมผมยังงงเลยทำไมเดินมาแล้วดมยาดมก็บอกหายใจได้ข้างเดียวครับจ่า ดูเนี่ย ไปไม่เป็นเลยฮะแล้วก็ตา ก็ช้ำแล้วหมอเนี่ยจะผ่าตัดวันที่14หมอไม่การันตีนะฮะอาจจะเสียดวงตา คุณหมอบอกนะครับ แล้วผ่าเสร็จแล้วเนี่ย ใช้อะไรไม่ได้ปกติ ทุกทรมานมากทุกวันนี้กินอะไรไม่ได้ฮะหยอดนมกับน้ำแล้วก็กลืนเลยฮะ เนี่ยสาหัสมากแล้วก็พูดง่ายๆสพสนนะฮะยานนาวา แจ้งวันที่1แต่วันนี้จะวันที่9แล้ว ก็ยังลอยนวลอยู่ ฝ่ายภรรยาเนี่ยเขาก็มาร้องผมแล้วก็มาร้องกองปราบขอความเป็นธรรมว่ากลัวกลุ่มดังกล่าวจะย้อนกลับมาอีกเพราะเขากลัวมาก ก็ตอนนี้เขาเป็นเสาหลัก มีลูกกำลังเรียนหนังสืออยู่2 คนรายได้วันละ500หายไปอย่างพริบตาครับก็อยากมาเรียกขอความเป็นธรรมกับพี่สื่อมวลชนเดี๋ยวจะให้เมียเล่าที่ไปที่มาว่า จะเอายังไงหลังจากนี้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็แฟนหนูว่าขับวินไปเมื่อตอนเช้า8 โมงกว่าๆใช่ไหมคะ แล้วแฟนก็โทรมาหาหนูบอกว่าโดนทำร้ายร่างกาย แล้วทีนี้หนูก็ไปที่เกิดเหตุ ทีนี้มีพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าแฟนหนูอ่ะแค่ว่าถอยรถไปโดนนิดเดียวเอง แล้วแฟนก็ขอโทษแล้ว แล้วคู่กรณีก็บอกว่าขอโทษแล้วมันหายเหรอ แล้วทีนี้ก็แฟนหนูก็ขอโทษอีก ทีนี้เขาก็ไม่พอใจ เขาก็ ชกต่อยแล้วก็หมวกกันน็อกฟาด แล้วก็เพื่อนเขาก็ มาตามฟาดด้วยค่ะสองคนรุมหนึ่งค่ะ
เรามองว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ไม่ต้องพูดไม่
อะไรคะ
เรามองว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแค่
ต้องพูด
คือว่าแค่รถอะถอยรถมันโดนนิดเดียวเอง แตะนิดเดียวเองค่ะ
ไม่ได้มีการแย่งผู้โดยสาร
ไม่มีค่ะ เพราะว่าแฟนหนูไปส่งผู้โดยสารตรงนั้นพอดี แล้วเผอิญแฟนหนูจะหลบรถมาอีกทางหนึ่งถอยหลังไปโดนรถนิดเดียวเองขอโทษแล้วอะไรแล้ว เขาก็จะบอกว่าขอโทษแล้วมันหายเหรอ ค่ะ เขาก็เลยทำร้ายร่างกายสองรุมหนึ่งเลยค่ะ เอาหมวกกันน็อกตีค่ะ
แฟนคุณพี่เป็นวินหรือว่าเป็นของแอปอะคะ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
วินถูกกฎหมายเลย
ถูกกฎหมายเลยค่ะ ป้ายเหลืองค่ะ
แล้วไอ้ที่ถอยรถเขาอะเสียหายมากน้อยแค่ไหนเป็นรอยถลอกเป็น
ก็ถลอกกระติ๊ดเดียวเองไม่ได้ว่าเราไม่ได้ ถอยทนดังปั้งอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ
สารจากไหนไปไหนคะ
จากวินตรงปากทางซอยผมครับ
ซอยอะไรครับ
แล้วไป ซอยอินจิตนะครับ
ซอยอะไรนะคะ
ซอยเย็นจิตยัน 24ค่ะ
ซอยอินจิต
ซอยเย็นจิต
จาก24 11 11แยก9นะครับ
อืมค่ะไปส่งที่สาทร
ใช่ครับสาทร11นะครับ
แล้วพอผู้โดยสารลงหลังจากนั้นเนี่ยเกิดเรื่องเลยหรือว่า
ยังครับผมก็ผู้โดยสารลงขึ้นเข้าจะเข้าตึกอยู่นะครับทีนี้ผมก็ถอยหลังมาหน่อยหนึ่งผมไม่ได้สังเกตคันหลังนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ผมก็กำลังจะเลี้ยวไปผมไปโดนแกพอดีเลยเหมือนก็ ชนแตะแบบแค่นี้ครับเขาเอาเรื่องผมเลยครับ
อ๋อแล้วคุณพี่ขอโทษเขาทันทีเลยไหม
ขอโทษขอโทษผมบอกพี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจนะผมขอโทษอย่างนี้ขอโทษขอโทษอย่างนี้ครับ
แล้วเขาว่ายังไง
เขาว่าบอกขอโทษแล้วหายครับ
อ๋อแล้วเขาทำยังไงต่อ
ก็จนเพื่อนเขามาบอกว่า ถ้าไอ้แชมป์ถ้ามึงไม่ติดใจมึงก็กลับถ้ามึงติด
เขาเอ่ยชื่อมาเลยเอ่ยชื่อเพื่อนเขา
ถ้าไม่ติดใจก็กลับถ้าติดใจก็เอาเลยผมก็ตอนนั้นก็เขาก็ใส่มาเลยครับ
หมายถึงว่าเขาคุยกับเพื่อนเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อคุยกันว่าถ้าติดใจพี่เนี่ย
เพื่อน ใช่ครับก็
ก็
ก็เอา
เอาเลยครับ
แล้วเขาทำยังไงบ้าง
ก็ออกมาต่อยอยู่ตามที่
ตามคลิปมันมีคลิปค่ะ
คลิปเม็ดเลยครับ
อ๋อแล้วเขาเอาอะไรฟาดเราอะไรยังไงเสีย
หมวกกันน็อกครับ
ฟาดตรงไหน
ช่วงหน้าช่วง หัวครับ
กี่ครั้ง
สองครั้งผมบังอยู่ครับมือบังสองรอบเตะมาด้วยอะไรด้วยครับผมก็บังครับทีนี้มาว่า
อ๋อ
เพื่อนเขามาอีกทีนึงเขาว่า ผมไม่ได้สังเกตครับ ตีเสยขึ้นมาเลยอีกทีครับ
ใช้อะไรตี
หมวกกันน็อกครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมเขาถึงหยุดมีใครมาห้ามหรือว่ายังไง
คนมันเยอะช่วงนั้นพลุกพล่านพลุกพล่านมากเลยครับ
ใช่8 โมงกว่าคนมันเยอะกำลังเด็กนักเรียนไปโรงเรียนไปทำงานกันนะคะ
ใช่ครับเรา
อ๋อ
มันเป็นที่สาธารณะด้วยค่ะ
จะบอกว่า ตำรวจ จราจรมาช่วยห้ามพอดีช่วงนั้นพอดีครับ
อ๋อแล้วเขาหนีไปเลยไหมหรือว่ายังไงก็ยังอยู่
ก็ขี่
ขี่รถหนีแล้วหันมามองด้วยนะคะ
รถไปเลยครับ
อ๋อ
ก่อนจะกลับหันมามองแล้วขับไปเลย
แล้วไปเลยครับ
แล้วณวันนั้นเราบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้าง
ก็เนี่ยช่วงนี้ครับหมอ
กระดูกหัก3ท่อน
รอผ่าวันที่14นี้ครับ แล้วก็คางนี่แตก
อ๋อผ่ากรามใช่ไหมคะ
ใช่หัก3 ท่อน
ใช่ครับกราม แล้วก็ ไอ้เนี่ยตรงจมูกไซนัสแตกครับข้างในครับ
ไซนัสแตก
ที่บอกว่าหักเนี่ยคือฟันหักหรือว่ากรามหัก
กราม
ตามมา
ช่วงกราม
หักเลย
กรามหักสาม
ครับ
กระดูก
ท่อนนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สามซี่นะ
สามท่อนใช่ครับสามท่อนสามท่อนเลยครับ
อ่า อ่าฮะ
นี่ครับ
แล้วตรงตาที่บอกว่าจะตาบอดนี่คือยังไง
หมอบอกว่าถ้าผ่าไปแล้วอ่ะ
มันช่วงประสาทตาอยู่ตรงช่วงนี้เวลาผ่าครับ
ใช่ค่ะเส้นประสาทตามันอยู่ตรง
ครับ
มันใกล้กันนะใช่มันเชื่อมกันครับกลัวครับเขาบอกว่าถ้าเคสอันตรายก็
มันเชื่อมกันนะ
มี
ตาบอดใช่ไหม
จะบอดได้เหมือนกัน
ผ่าประสาทบอดได้
อืมแล้วตอนนี้เราเห็นภาพชัดไหม100%เนี่ยพี่เห็นกี่เปอร์เซ็นต์
ชัดครับชัดครับชัดอยู่ครับตอนนี้ชัดอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ทีแรกนี่คือว่าปิดมองไม่ได้เลยนะครับมองไม่เห็นเลยครับ
ตอนมาใหม่ๆนี่เลือดเต็มตาเลยในข้อตาเลย
เต็มตาเลยครับ นี่ยังค่อยยังชั่ว
แล้วเห็นบอกว่ากินไม่ได้
ไม่ได้นะครับกินแต่โจ๊กอย่างเดียวเลยครับต้องป้อนครับ
ใช่กินแต่โจ๊กอย่างเดียวต้องป้อนข้างๆตลอด
ทำไมถึงกินไม่ได้คือ
มัน
ปวด
มันขยับไม่ได้กินไม่ได้
ไปหมดใช่ขยับกรามไม่ได้กระดับได้แค่นี้เองครับพูดอ้าปากเงยหน้าก็ไม่ได้ครับมันเหมือนกับ เจ็บระบมไปหมดเลยครับช่วงนี้ครับ มันชาหมดเลยครับ
แล้วหลัง แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยเราไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจเขาว่ายังไง
ก็เขาบอกว่าให้รอดูอาการผมคือบอกว่าต้องให้ผม หายดีก่อนแล้วค่อยไปโรงพยาบาลอีกทีครับ ผมกลัวคดีมันไม่คืบครับผมเลยมาร้อง
แล้วตรงนั้นเขาแบบว่า
คิงครับ จ่าคิงครับ
เขาเคยมีคนแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็กลัวกัน
ก็โดนมาหลายคดีแล้วครับใช่ครับ พวกผมก็กลัวครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยพี่ถูกคุกคามอะไรยังไงไหม
ก็มีครับก็กลัวครับ
มี เล่าให้ฟังหน่อยเขามาคุกคามอะไรยังไง
ก็
คือว่าตอนวันแรกอ่ะ
การมาที่โรงพยาบาลครับ
คือที่ว่าอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเพื่อนเขาคนตีคนที่สองอะค่ะแฟนก็นอนอยู่ตอนนั้นแฟนกำลังมึนไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรอกแล้วทีนี้แฟนคนที่ชื่อตัวคนที่สองอะบอกว่าพี่ถ้าพี่ เขาจับอย่างเงี้ยค่ะจับอย่างเงี้ยถ้าหายหรือยังไงอะถ้าพี่ข้องใจอะไปหาผมที่วินได้นะ ค่ะเขาพูดแบบนี้เลย เพราะว่าเนี่ยสองหูได้ยินเต็มๆเลยอะค่ะเขาพูดแบบบอกเฉย
แต่ผมนี่คือว่าเฉี่ยวชน
คือเขาหมายถึงว่า
อันนี้แค่เฉียวชนถอยหลังนิดเดียวแตะนิดเดียว
คดีผมนี่นะแค่แตะตัวเหมือนกับสะกิดแค่นี้เองครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผมยังงงอยู่ครับ
แต่เคสนู้นเราไม่แน่ใจใช่ไหมว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วเขาบาดเจ็บอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะต้องถามคนละแวกนั้นนะคะ
ร้ายอ่ะ คน
สองคนครับ
สองคนรุมหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งครับ
เขาอยู่วินเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่วิน
มีชื่อวินไหม
วิน
ที่วินอะไรครับ
อนุชาครับ อนุชาครับจันทร์ 11แยก9ครับ
อนุชา
สาทร11แยก 9
ใช่สาทร 11 แยก9 ครับ
แยกเก้าเขาจะวิ่งประจำอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับแต่เพิ่งมาวิ่งครับไอ้เบอร์39น่าจะเคยมาวิ่งครับ
ใช่ค่ะ แต่336นี่ตัวร้ายเลยค่ะคนนั้นน่ะคนที่ตีคนที่สองอ่ะ
ตัวเล็กๆครับ
ตัวเล็กๆอ่ะ เขาหาว่าแฟนหนูว่าพาเพื่อนมาอีกคนนึงทั้งตอนนั้นน่ะเวลานั้นน่ะ8 โมงกว่ากำลังทำมาหากินนะคะทีเนี้ยเพื่อนเขาอ่ะมาเห็นพอดีเขาก็เลยจอดถามว่าเล็กมีเรื่องอะไรกันเหรอแค่นั้นเองเขาก็หาว่าเพื่อนแฟนหนูว่าจะมารุมเขา แต่เพื่อนแฟนเขายังชี้หน้าแฟนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ามายุ่งนะมึงอย่าเข้ามานะมึงไม่เกี่ยวมึงอย่าเข้ามานะ ค่ะ แต่ตัวเขาอ่ะเข้ามาตีด้วย
แล้วรถ
เบอร์ที่พี่มีเรื่องด้วยเนี่ยเบอร์อะไร
336นะที่เห็นน่ะ336
อยู่ในคลิปนี่ครับ
ข้างหลังอ่ะ36ค่ะเห็นอยู่ 36
ข้างหลัง 36แล้วก็พาเพื่อน อีกเบอร์หนึ่งมา
คนที่มีเรื่องอ่ะ39คนอ้วนเนี่ยค่ะ
คนที่มีเรื่องคือ39
ใช่ใช่ไหม39ใช่ไหม
แล้วก็
เปิดแล้ว
เปิดเปิด
เปิดแล้วยกมายก
เปิดแล้วยกอ่ะยกเลยครับ เปิดเลยฮะ มองตรงไปเปิด
ทำงานอะไรจะมากินนี้เป็นหัวอะไร
โอ้ยแม่งอ๋อที่โดนหมวกกันน็อกใช่ป่ะ
อืม
ผมโดนหมวกกันน็อกแตก
ตัวเล่นพี่
ไอ้
มียักษ์
มอเตอร์ไซค์เราที่ถอยไปโดนเนี่ยโดนอะไรของเขา
ช่วงโกนหลังโกนหน้าครับ
โดนหน้าเขา
ครับแค่นิดเดียวเหมือนกับมันแตะตัวเหมือนกับสะกิดตัวใช่ครับผมยังงงเลยครับผมถามหมอหมอบอกขนาดนั้นเลยทำอะไรขนาดนั้นเลยก็เมียผมขนาดผมแตะนิดเดียวยังขนาดนี้เลยครับหมอครับ
ไอ้สะเก็ด
ผมบอกแกอย่างนี้นะครับ แค่อย่างนี้เองครับแตะอย่างนี้เองครับ เล่นผมนะ
วันนี้โอเคได้รับบาดเจ็บเสร็จแล้วก็แจ้งความแล้วคดียังไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เลย
เขาบอกว่าให้ไปรักษาตัวให้หายก่อนให้ผ่าตัดเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรียกคู่กรณีมาดำเนินคดีแต่ใบแพทย์อ่ะบังคับคดีออกมาแล้ว
เอาใบแพทย์ออกมาดูดิฮะ
ออกมาเรียบร้อย
ใบแพทย์แล้วก็รูปถ่ายที่โดนทำร้ายร่างกายครับ
เนี่ยค่ะ
แพทย์ระบุว่าไงบาดเจ็บยังไง อาการเป็นไงบ้าง
อันนี้ใบแพทย์อยู่นู่นอยู่ที่จ่าบังคับคดีอยู่
เราชี้ถือให้เขาดูเอาใบแพทย์นะส่งให้ผู้สื่อข่าวดูครับ
อันนี้ใบแจ้งความใบแพทย์อยู่นี่ค่ะ อันนี้ใบบังคับคดีค่ะ
อยู่เพราะว่าที่สาเหตุกลัวเนี่ย เขาเคยทำกับคนอื่นมาแล้วก็
อันนี้รูปคนที่ทำร้าย
น้องเนี่ยเขาไม่กล้า ออกไปทำมาหากินที่ใดได้500ฮะก็อยากจะให้ทางกองปราบช่วยเหลือประสานไปที่ผู้กำกับยานนาวาหรือลงบันทึกประจำวัน หรือ ดำเนินคดีให้รวดเร็วทันใจมากกว่านี้ฮะ ผู้เสียหายบอกว่าถ้ารอรักษาเนี่ยเขาเกรงว่าพยานหลักฐานเนี่ยจะหายไปเพราะว่าการรักษาเนี่ยหมอใช้เวลาหลายเดือนครับ ก็อยากจะให้เช่นออกหมายเรียกหรือออกหมายจับหรือมาพูดคุยค่าเสียหายกันต่อไปครับแล้วก็ผมฝากไปถึงอธิบดีขนส่งให้ไปตรวจสอบตามกฎหมายซอยสาทรแยก9แยก11ว่าวินเป็นวินผี มีป้ายเหลืองมียังไงกี่คันฮะ ว่า สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในย่านนั้นครับให้ดำเนินคดีตามกฎหมายและอยากสอบถาม ให้อธิบดีลงพื้นที่หรือกรมขนส่งไปตรวจสอบ ว่าที่ไปที่มาวินเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ฮะหลังจากนี้ก็จะพาทั้งสองคนพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบต่อไปครับ เจ้าเบอร์เจ้าอะไรเชิญ
ตรงที่ติด ที่ หันข้างหันข้างโอเคครับ
อันนี้เรา แบบว่ากลัวนะ ดีครับ
ทำอะไรทำอะไร ครับคุณสงกรานต์ครับเข้าพบตำรวจแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ดีครับขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม ขนาดนี้ครับผมขอบคุณมากครับคดีขึ้นนะดีเลยครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณกองปราบนะครับขอบคุณคดีกอง
ขอบคุณตำรวจกองปราบด้วยค่ะ
ที่พึ่งประชาชน
ปราบครับ
ทางตำรวจกองปราบให้ความช่วยเหลือยังไงบ้าง
ที่ให้ความ
เมตตาที่พึ่งประชาชน
ให้ความเมตตาประชาชนนะคะ
ครับ ขอบคุณค่าครับ